โจทย์ข้อนี้เป็นการหาลิมิตนะครับ เป็นการหาลิมิตนะครับ สังเกตครับ มันอยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ แล้วก็มี รากที่2นะ ตัว root ตรงนี้นะฮะ ตัว root นะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือน2ฟังก์ชันนะครับ บวกลบกันอยู่ แล้วก็อยู่ในรูปการหาร เรามองออกเลยครับว่าเราต้องทำไงครับ คูณด้วยคอนจูเกตใช่ไหมครับ คือการ คูณ คอนจูเกตใช่ไหมฮะ คอนจูเกตเนี่ย มันจะมี EP หนึ่งนะครับที่พี่อธิบายละเอียดมากนะ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้ คอนจูเกตคืออะไรครับ ก็คือ ถ้าพูดง่ายๆ ยกตัวอย่างตัวนี้เลยนะ ยกตัวอย่างตัวนี้ นะครับ สีเขียวแล้วกันเนาะ คอนจูเกตของตัวนี้จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็น 4 บวก square root 16 บวก x นะครับ ตรงเนี้ยครับ คือเขาเปลี่ยนจากลบครับ มาเป็นบวกตรงนี้ฮะ ทีนี้น้องๆจะผิดตรงไหนครับ น้องๆจะไปเปลี่ยนตัวข้างใน root ด้วยตรงนี้นะฮะ ห้ามเปลี่ยนนะครับ เห็นไหม พี่เป็นบวกก็ยังเป็นบวกเหมือนเดิมนะฮะ แต่จะเปลี่ยนแค่ พจน์นี้กับพจน์นี้มันทำอะไรกันอยู่ครับ มันลบกันอยู่ คอนจูเกตก็จะบวก แต่ถ้าฝั่งนี้บวก อันนี้ก็จะลบนั่นเองนะครับ เราจะใช้คอนจูเกตตอนไหนครับ ลืมพูดไป ตอนที่เราแทน เนี่ยครับ แทน a นะ x เข้าใกล้ a นะ อันนี้เนี่ย x เข้าใกล้ a a ของเราคืออะไรครับ a ของเราคือ 0 แทน 0 ลงไป นะครับ แทน 0 เข้าไป มันจะกลายเป็นส่วน 0 ถูกไหม อะไรสักอย่างส่วน 0 ซึ่งส่วน 0 เนี่ย มันก็ต้องมีกรรมวิธีที่จะไปทำให้มันออก หมายความว่าเราอาจจะมีการคูณด้วยคอนจูเกตนะครับ หรือจะเปลี่ยนรูป เปลี่ยนอะไร แยกตัวประกอบนะครับ เพื่อจะตัด ให้ไม่ให้ส่วนเป็นศูนย์นั่นเอง มันคือการพยายามทำให้ส่วนเป็นศูนย์นั่นเอง โอเค เพราะนั้นเราสามารถรู้แล้วว่าตัวนี้คูณด้วยคอนจูเกตได้ โอเค งั้น ไปเลยครับ ทำพร้อมกันเลย คราวนี้ เขียนโจทย์ก่อนนะ เป็น ลิมิตของ 4 ลบ square root 16 บวก x นะครับ ทั้งหมดส่วน x x เข้าใกล้ 0 นะครับ หลังจากแทนค่าเข้าไปก็จะส่วนเป็น 0 โอเค ถัดไป คูณด้วยคอนจูเกตครับ 4 ลบ square root 16 บวก x นะครับ ทั้งหมดส่วน x คูณด้วยคอนจูเกตก็จะกลายเป็น 4 บวกนะครับ square root 16 บวก x คูณมันต้องคูณทั้งบนทั้งล่างเนาะ เพราะว่า ทำไมครับ ถ้ามันหารกันออกใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น 1 มันก็คือการเซตนี้คูณกับ 1 นั่นเอง ใช่ไหมฮะ ต่อไปครับ x เข้าใกล้ 0 ต่อไปข้างบน เห็นไหมครับ ลบกับบวกมันกลายเป็นอะไรครับ เป็น ผลต่างกำลังสองใช่ไหม มันเกิดจากอะไรครับ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b ใช่ไหมครับ โทษทีครับ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b นั่นเองครับ โอเคงั้นก็ลุยต่อเลย นะ กลายเป็นลิมิตของข้างบนตรงนี้ก็จะกลายเป็น 4 ยกกำลังสองนะครับ ลบอยู่กับ square root 16 บวก x ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วยไอตัวข้างล่างเราก็เขียนติดกันไปเลยคือมันคือการคูณนั่นเองใช่ไหมฮะนี่16 บวก x x เข้าใกล้0นะครับที่ตัวข้างบนเราก็เขียนได้เลยก็เป็น 16 ลบใช่ไหมครับ ตัวนี้ยกกำลังสองนะครับ รูทหายใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น ลบ 16 บวก x ใช่ไหมฮะ x เข้าใกล้0ทั้งหมดส่วนด้วย x คูณอยู่กับ 4 บวก square root 16 บวก x นะครับถึงตอนนี้ไม่งงเนาะ โอเคเราเปิดวงเล็บ ทีนี้ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น ลิมิต 16 ลบ 16 ลบ x ใช่ไหมครับส่วนด้วย x คูณอยู่กับ 4 บวก square root 16 บวก x x เข้าใกล้0ตัดไปครับ16ลบ16ได้0ข้างบนเหลือแค่ลบ x นะครับ ส่วนด้วย x คูณอยู่กับ 4 บวก square root 16 บวก x x เข้าใกล้0นะครับ x ตัด x ได้ไหมครับ x ตัด x ได้ ครับ x ตัด x ได้ ข้อนี้ก็เลยมีค่าเท่าไหร่ครับ ลิมิตของลบ1ส่วนด้วย4บวก square root 16บวก x x เข้าใกล้0ถึงตอนนี้แทนค่าได้ยังครับได้แล้วใช่ไหมครับเพราะแทนไปส่วนไม่เป็น0ก็จะกลายเป็นลบ1ส่วน4บวก square root 16บวก0มีค่าเท่ากับลบ1ใช่ไหมครับ ลบ1นะครับส่วนด้วย4ใช่ไหมครับ4บวก root 16 root 16ก็คือ4เพราะนั้นข้อนี้เป็นเท่าไหร่ครับลบ1ส่วน8ก็จะเป็นคำตอบ ใช่ไหมครับ ก็ข้อนี้ก็คือการคูณด้วยคอนจูเกตนั่นแหละนะครับพอเราเช็คโจทย์ตัวเนี้ยว่ามันคูณด้วยคอนจูเกตแล้วเราก็ลุยเลยทีนี้ซ้อมบ่อยๆแล้วก็จำครับ ตัวผลต่างกำลัง2นี่ให้ได้ a กำลัง2ลบ b กำลัง2เท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b โอเคครับข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ